เช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็ค เช็คเสียง test เอฟเฟกต์โปรแกรม test จะพาทุกคนมา test ระบบเสียงแล้วก็ตั้งใจว่าจะจัดที่มันเพ่นพ่าน เพราะว่าคิดมาหลายวันแล้วนั่งคิดนอนคิดยืนคิดกลิ้งคิดกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ แต่ว่าเอาไม่ทันจริงๆ เปิดรับสมัครอยู่นะครับสำหรับเลขาส่วนตัวส่วนตัว test เสียงนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป test นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันแต่พยายามจะตัดต่อออกมาให้ดู สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะก็จะเป็น test ระบบเสียงไมค์หลักๆเลยนะครับ วันนี้ที่ผมจะต้องจัดการก็คือโต๊ะทำงาน ไว้ ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ พวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะ จริงๆถามว่าเป็นสตูดิโอที่เต็มรูปแบบหรือยังนะครับ ตอนนี้ยังเพราะว่าผมเองก็กำลังเรียน YouTube ด้วย Facebook ด้วยแล้วก็ Google ด้วยหลายอย่างนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง หลังจากนี้อาจจะมีการเดินหน้าในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอในของพัฒนาช่องนะครับผม แต่ถามว่าต้องการทีมงานเพิ่มไหมก็ต้องการนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าการทำช่อง YouTube เป็นอาชีพที่ยั่งยืน แต่คุณต้องตั้งใจแล้วก็ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ต่อยอดได้ ไม่ใช่แค่ทำช่อง YouTube อย่างเดียว คุณสามารถที่จะ สร้างอุปกรณ์ในการที่จะสร้างสตูดิโอ Walk Out ได้ การทำงานสตูดิโอ Walk Out เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนหรือว่า iPad พวกนี้ก็รองรับโปรแกรมเราสามารถที่จะตัดต่อข้างนอก แล้วก็กลับเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้านได้นะครับ Work to home ใช่ไหมฮะ Work to home สำหรับใครหลาย ๆ คน ก็อาจจะใช้โปรแกรม video conference ในการทำงานร่วมกันในรูปแบบขององค์กร พี่ทองของน้องจอยมาพอดีครับทุกคนแล้วก็เลยให้ช่วยฮะ โอเค